ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนครับ
ประจวบครับประจวบเข้าประจวบแล้ว
เข้าตัวเข้าตัวเมืองเพชรบุรี
อ้าว
เข้าเข้าตัวชะอำ
อาชะอำเมื่อกี้เขาเขียนว่าชะอำ
นี่ไงชะอำ
ประจวบ
ตัวต้องเข้าออกไปอีก
จะบอกแล้วอัดวิดีโออ่ะ
เรากำลังจะไปเที่ยวชะอำกันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเข้ากรุงเทพก่อนแค่หาที่ล้างรถ
ล้างเสร็จแล้วไปโดนฝน
พี่ว่าคงไม่โดนเนี่ยดูฝนเนี่ยไม่งั้นพี่อาจจะล้างเอง
โอ้ยล้างเองเหนื่อยพี่
เหนื่อย
เสียเวลาด้วย
ล้างเอง แต่ว่ามันเราก็ดูแลของเรา
เอาเวลาสักวันสองวันสามวันหยุดบ้างบ้าง
จริงเคยเพิ่งเคยมานะเนี่ยนะถ่ายวิดีโอ
ครับ
ถ่ายแล้วก็สักพักเราก็ค่อยกดหยุดเหมือนกดชัตเตอร์ปกติ
โอ้โหดูไม่สิ